อาทักทายสวัสดีเนาะหมู่เพื่อนทุกๆคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสองเส้นแอดแจกสูตรเนาะมื้อนี้แอดจะมาแจกสูตรรีวิวกันอ่าสูตรหนึ่งซึ่งว่าเป็นสูตรจากต่างประเทศเนาะ ก็ถือว่าเอาทุนมาอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบ บาทเนาะต้นอ่าต่อรอบก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาทต่อรอบกันเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวแอดจะจัดกันไปเบิ่งเนาะสำหรับการศูนย์ไว้ก่อนเนาะแล้วก็หนึ่งร้อย บาทแอดจะลินทางด้านของ อ่า ตัวนี้แล้วก็คอลัมน์ไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะอาจจะไปเบิ่งเนาะห้าสิบ บาทแอดจะลิน corner ไว้ท่านผู้ชม ทางด้านโซนหนึ่งกับโซนสองจัดไปเนาะ โซนหนึ่งกับโซนสองเนาะจัดประมาณนี้ท่านผู้ชมสี่ร้อยสิบ บาทต่อรอบกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม หรือว่าโอกาสที่มันจะชนะก็คือเลขต่ำๆก็คือแบบนี้แหละท่านผู้ชมก็คือ เฮาได้ตกมันตกอยู่ที่ทางด้านซิกลายที่ว่าเฮาได้ลงไว้ก็แม่นเฮาจะชนะอยู่ที่สี่สิบ บาทต่อรอบเนาะ เฮาจะได้อยู่ที่สี่สิบ บาท ต่อรอบเนาะสำหรับคลิปนี้แอดจะลีนอยู่ที่อ่าเอากำไรอยู่ที่ ห้าร้อยหรือว่าสามร้อยกันก็แล้วกันท่านผู้ชม ตอนนี้แอดจะขาดทุนแน่นอนท่านผู้ชม ขาดทุนบ่แม่นละขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทกันเลยโอ้โหเนาะเต็มๆ เอาไหมเอาไหมเนาะ เลขแปดเนาะที่ว่าแอดจะบวกกันไปท่านผู้ชมโอ้โห บวกกันไปอยู่ที่สี่ สี่สิบ บาทเนาะต่อรอบกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้โห มา ถามว่าตกอยู่ในทางด้านของ corner ของ สี่ อันนี้เนาะแอดจะบวกกันอยู่แหละ มา มากดกันไปอีกท่านผู้ชม บวกกันอยู่ที่สี่สิบ บาทเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้โหตัวเลขหกมาอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะมามันๆกันไปอยู่ ก็ถือว่าสี่สิบ บาทต่อรอบกันเลยเนาะ มา ขอเอาพันสองหรือว่าพันสามนี่แหละเอาบ่หลาย สามพันสองก็ดีละมั้งเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ว่า เสียบ่หมดเนาะ ลงทางใดมันก็เสียบ่เบิดมันเป็นการที่ว่าขาดทุน หน่อยซื่อๆท่านผู้ชมสำหรับเทคนิคนี้วันซะ แอดก็บ่ฮู้ว่าสิอธิบายแนวใดล่ะ ถ้าว่ามันลงอีกทีทางด้านของห้าสิบ บาทนี่ที่ว่าแอดได้ลง corner ไว้นี่กับพวกที่ว่าคอลัมน์ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด สามสิบสี่นี่แม่นเราจะบวกกัน เต็มๆเลยตอนนี้เราจะบวกกันอยู่ที่ double หมดแล้วท่านผู้ชมโอ้โหหกร้อยกว่าบาทเนาะแอดจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ถ้าว่ามันตกอยู่ในพวกนี้แม่นแอดจะบวกดีเนาะจัดไป มาขอเอาอีกจักสองตากันแล้วกันเนาะขอเอาพันสองพันสามบ่เอาหลายหรอก ในคลิปนี้เป็นเพียงการรีวิวซื่อๆเด้อท่านผู้ชมกาบุควรทำตามเนาะก็ถือว่าแอดจะบวกกันไปอีกสี่สิบบาทเนาะอ่ะเป็นตาสุดท้ายกันแล้วกันเนาะสี่สิบบาทต่อรอบกันไปอีกแล้วเนาะ ขอกดอีกตาหนึ่งเนาะหวังว่าจะเป็น อ่าตกอยู่ในโซนที่ว่า ได้กำไรดีไว้ซะอ่ะ ขาดทุนก็ บ่เป็นหยังท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเนาะถือว่าตกอยู่ที่เลขสิบเนาะถึงว่าจะขาดทุนเนาะก็ถือว่า บ่เป็นหยังเนาะอ่ะถือว่า เฮากะกดกันไปอีกบาทหนึงอ่ะ บาทบาทหนึ่งเนาะจักบาทหนึ่งเนาะ สามสิบสี่เนาะโอ้โหตอนนี้แม่นเฮาจะบวกอยู่ที่ ร้อยกว่าบาทเนาะร้อยเก้าสิบบาทกันเต็มๆกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้ตอนนี้แอดจะได้พันสามเนาะพันสามเนาะสำหรับคลิปนี้เป้าหมายของแอดก็ถือว่ามาหอดมาถึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆสำหรับการติดตามรับชมจนหอดจบเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอดเด้อเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็สวัสดีหลายเนาะ